เมื่อฉันอยากจะดู สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See อีกเช่นเคยนะคะ เพลงเอ่อต้องบอกว่า สวัสดีแฟนคลับ One MILL ทุกคนนะคะ เพลงนี้ Sober นะ มีคนขอมาซึ่งอ่ะนั่นแหละ มาทำกันนะจ๊ะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็เป็นแค่คนฟังเพลง คนฟังเพลงอยากฟังเพลง น้องแนะนำเพลงมาให้ฟังก็ฟังนะจ๊ะ มาฟังกันเลยดีกว่านะ บีทหนักมาก
คนไม่เคยรู้ว่ากู sober กูบอกไปแล้วว่าไอ้ sober กูเอาแบงค์พันขึ้นมาวางอยู่บน shoulder ถ่ายรูปอยู่บนรถ Range Rover กูไม่
อู
Draco และ
้บีทแบบอลังการงานสร้างมาก บีทหนักมาก บีทสะเทือนโลกบอกเลย
กูไม่ใช่ soldier ยาน้ำที่กูมีอยู่ในโซดามาทำให้ใจกูหนัก colder และกูไม่คิดจะลองเขาค่ะบอกให้แฟนแบบ come over ถ้าเธอนั้นอยากจะโม้กูนั้นทำให้เธอนั้นโชคและกูบอก
ดูสิ ดูการตัดต่อนะ จังหวะสั่นนะสั่นตามบีทนะ
บอกให้เธอนั้น go home yeah และกูรู้ว่าเธอนั้นโดบ yeah เธอทำกับกูมากูเป็นโดบฮะคนอย่างกูไม่พึ่งโชคแต่กูได้กะลีมาโมเป็นธรรมดา yeah Black Panamera to speed yeah What on me I'm seasick yeah กูจะนับเงินล้านไปจนสี่สิบถึงว่าตอนนี้กูนั้นจะแค่ยี่สิบ yeah ล้านเงินล้านมันคือ squid game ถ้ามันไม่ flip กูจะ flip เองที่พวกมึงล้มมึง slip เองกูบอกไปแล้วว่า change change แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พัน All I need is แบงค์พัน count up count up count up จนกูไม่เห็นตะวันกูไม่เคยทำในสิ่งที่มนุษย์มนาเขาทำกันตื่นเช้ามากูทำงานตกเย็นมากูทำงานทำงานแม่งจนทั้งวันควายพวกคนที่รำคาญมึงบอกมึงให้สะดวกใจบาดามให้มากกว่าดาวอังคารกูไม่นึกอยากไปเรื่องวันวานต่อไปเสียงกูจะกังวานบอกพวกแม่งช่วยเลิกทำให้มาฟังเสียงลำโพงคำรามเขาไม่เชื่อกูมาจากข้างล่างมึงไม่เคยมองตอนกูอยู่บ้านเนาะ yeah แต่กูมีพี่กูอยู่ข้างๆอ่ะ yeah เขาบอกกูมาไม่แดกแต่กูมีเงินล้านคนไม่เคยรู้ว่ากู sober yeah กูบอกไปแล้วว่าไอ้ sober กูเอาแบงค์พันขึ้นมาวางอยู่บน shoulder ถ่ายรูปอยู่บนรถ Range Rover กูไม่ Draco และกูไม่ใช่ soldier ยาน้ำที่กูมีอยู่ในโซดาแฟนมัน come over ถ้าเธอนั้นอยากจะโม้กูนั้นทำให้เธอนั้นโชคและกูบอกให้เธอนั้น go home yeah และกูรู้ว่าเธอนั้นโดบ yeah เธอทำกับกูมากูเป็นโดบฮะคนอย่างกูไม่พึ่งโชคแต่กูได้กะลีมาโม้เป็นธรรมดา yeah
จบไปอย่างนี้เลยอ่ะ อ่า อืม ดนตรีอย่างกับอวกาศ <laughs> อ่ามันมีความแบบ บีทหนัก
คนไม่เคยรู้ว่ากู sober กูบอกไปแล้วว่าไอ้
มากๆ
sober กูเอาแบรนด์พันขึ้นมาวางอยู่บน shoulder ถ่ายรูปยก
ดูดิ ลำโพงแทบแตกอะถ้าสมมติว่าไปเปิดในงานอย่างเงี้ยโอ้โหสะเทือน
บนรถ Range Rover กูไม่ Draco และกูไม่ใช่ soldier ยาน้ำที่กูมีอยู่ในโซดามาทำให้ใจกูนั้น colder และกูไม่คิดจะลองโคค่ะบอกให้แฟนมัน come over ถ้าเธอนั้นอยากจะโมกูนั้นทำให้เธอนั้นโชคและกูบอกให้เธอนั้น go home yeah และกูรู้ว่าเธอนั้นโดบ yeah เธอทักกับกูมากูเป็นโดบฮะคน
อ่านั่นแหละอืม อยากอยากฟังท่อนท่อนสุดท้ายอะ
Home yeah และกูรู้ว่าเธอนั้นโดบ yeah เธอทักกับกูมากูเป็นโดบฮะคนอย่างกูไม่พึ่งโชคแต่กูได้กะลีมาโมเป็นธรรมดา yeah.
จบแบบ <laughs> เออนั่นแหละนะเพลงนี้ก็ Sober เนาะเป็นเพลงที่ปลุกอารมณ์มากๆคนฟังนะปลุกอารมณ์จริงๆถ้าสมมติว่าไปแบบไปเปิดใน ร้านลำโพงแตกหมดเลย สะเทือนมาก แล้วแบบเหมือน beat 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 ไปยานอวกาศอะ beat มันมีความแบบหนักแน่นแล้วมันมีความเหมือน เส้น multiverse จินตนาการเองนะเป็น feel แบบเหมือนแบบท่องอวกาศตัว beat อะนะ beat ดนตรีอะอืม ก็นะก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็เป็นแค่คนฟังเพลงน้องแนะนำเพลง Sober มา พี่ก็ฟังนะจ๊ะ มีข้อคิดเห็นต่างบอกได้นะถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วย พบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีนะคะ